สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉากสอง
กลับมากันอีกครั้ง
เมื่อกี้เจอศึกหนักมากด่านแรก
ฮัลโหล อ้าวกระโดดร่วงลงมา ฮัลโหล
หืม ขึ้นไปทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ พร้อมยังคลัช
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วก็เปิดเลย
ลุย ลุยกันเลย หาช่อง หลบ อ๋ออ๋อ มันให้กดสวิตช์ข้างใน
กดเลยคลัช
Alert. Alert. Raccoon Hospital Subterranean Hive entrance blast door activated.
อยู่แถวเนี้ยแหละ
All personnel must move clear of the blast door immediately.
ไกลผู้ไกล คน
Alert. Alert. Raccoon Hospital Subterranean Hive entrance blast door activated. Alert. Alert. Opening procedure commencing in five, four,
เอาขึ้นขึ้นเอาลืมมาว่าขึ้นได้
three, two, one. Blast door opening.
มาแล้วมาแล้วเฮียเดครับ
เออเมื่อกี้เห็นในห้องมีกระสุนก็กลับเข้าไปเอาได้ใช่ไหม
ได้
โอ้โห hunter
เฮ้ย อืมโดดสูงวะเนี่ย ไป ไปพี่เจ
ดิพอดิพอดิพอกระสุนก่อนไหม
เนี่ยเก็บแล้ว เก็บไปบอมมาด้วยนะ
ในห้องเหรอ
เออ
ไหนวะไปบอม
ที่พื้น
ไม่มีเลยครับไม่เหลือ
เฮ้ยอยู่ที่พื้นนี่ มองให้รอบๆ
อ๋อ กูไม่ได้เจาะปืนตดเนี่ย โอ้ชีวิต
มา กลับเข้ามาแล้วกดด้วย
สงบเชียว เดี๋ยวนะ กดลิฟต์ปุ๊บได้ยินเสียงซอมบี้ปั๊บ
มาก็ยิงอะมา
เออกู ready ตั้งนานละ โอ
ลงแล้วจ้า
้ย โดดไม่ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว โดดไม่ขึ้นครับ พอมันกำลังไหลลง โอ้โหลงมา
เงยหน้าดิพี่ดีเงยหน้าดูข้างบน
สูงมากสูงมาก ลงมาโอ้
เธอเป็นคนอยู่บนที่สูง
อ้าวนิ่งแล้วครับนิ่งแล้ว เริ่มต้านแรงโน้มถ่วงได้โดดกัน
แล้วฉันจะเจออะไร กูได้ยินเสียง Spitter อะ
โอ้โห ยิงก่อนเลยครับไม่ต้องรอช้า
ยิงก่อนได้เปรียบครับยิงก่อนได้เปรียบ
Reload.
Reloading!
Reloading. I'm reloading.
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยตายเกลี้ยง
Reloading!
Reloading.
Reloading!
เคลียร์
Weapons here.
จ็อกกี้
Jockey!
โอ้โหโดดครับมันโดดโดดโดด
Reloading.
กระสุนพิเศษครับ
โอ้ยข้างหลัง
Hold up!
กระสุนไฟกระสุนไฟ
Reloading.
ยินเสียงเหมือนสโมเกอร์
Weapons here!
Reloading!
มีอะไรเคลียร์ป่ะไปต่อ
ละ เนี่ยหมด
อะไรครับเนี่ย Use the keypad open the door
หมดละ
โอ้โห มีลูกซองทิ้งไว้ให้
Weapons here!
ใช้ดีไหมเนี่ย ลูกซองออโต้เนี่ย
โอ้ยแจ่ม
Weapons here.
ใช้แล้วกัน
Oh, I'm grabbing the shotgun.
ยิงครับยิง
Reloading! Reloading!
ฉากแบบว่าโอ้ยมีมาเชเต้ด้วย
อ่ะล่วงมาข้างหลัง ไล่พี่ไฮอยู่
โอเค ถือลูกซองรอครับแคบๆนี้
ยิงเลย
โอ้ยหงาย เงิบ
Pills here.
พิว เก็บไหม เก็บได้หรอ
มันเก็บแล้วที่ตัวหานั่นนะมันเก็บแล้วปานติด
โอ้โห
ตัดเลยครับ ข้างหลังมา
แคบๆอย่างนี้พี่ชอบ
Reloading.
โอ้โห เหมือนบอทเก็บลูกซองมาเหมือนกันนะ
อืม
เห็นกระสุนปลายขนาดนั้น
Reloading.
โอ้โหเคลียร์ยังไว
Weapon over here.
แป๊บนะ รอบอทแป๊บ
เอ้ยอาขาตกรอมันไม่เดินมา
Hustle!
เดินไหม
You're gonna want to see this.
ไม่มาเรียงไงก็ไม่มา
ไม่มาก็เดินเลยก็ได้ปะ
Look at this.
ไป
Come on, let's go.
Hey, there's weapons over here.
เออพอบอก come on let's go เรามาใช่
Oh, thank God.
ยิง
โอ้โห
Almost out of here.
Pipe bomb.
ผมปาลูกแรกเลย
Grenade!
เอาเลยเต็มที่
นะครับจังหวะนี้ครับ
ศาสตร์ที่เหลือ
Reloading.
เดี๋ยวสุดท้ายมันก็ต้องมาอยู่ดี ทยอยเก็บค่าค่ามาให้หมดเลย
Reloading!
I'm reloading.
เกมนี้ซอมบี้ไม่มีคำว่าหมดครับ
Reloading!
Reloading.
โอ้ มีกระสุนอีกแล้ว
Reloading.
กระสุนไหม
เอาสิครับ ถึงจะเป็นลูกซองก็ใช้ได้ครับ
Witcher there. Turn those flashlights on.
อ่ะ
Hold up.
โอ้โห ธรรมดาก็ยิงหัวระเบิดดีแล้ว
กดคีย์การ์ดแล้วก็นั่นเลยกัน
กดเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวยันแท้งอีก
Alert. Five previous access attempts failed.
อะไรจะมาก็ มา
เฮ้ย
Security has now been lifted.
เดี๋ยวดูซ้ายให้
Please remain calm and do not leave this access point.
มาแล้ว
Be prepared to present your identity badge to the security personnel.
เดี๋ยวเอาไปบอมไปกิน
มาเร็วไปเปล่า
เคลียร์ไปก่อนหนึ่งล็อต
จะมีไฟเดี๋ยวรอไว้เผื่อพ่อมา
อ่าอันนั้นดีมากครับเฮ้ยเหมือนทำไมมันระเบิดมีสองดอกวะเฮ้ยพอมาแล้ววะ
เห็นละเห็นละทางขวา คุ้มกันนะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เรียบร้อยติดไฟ ยิงเลยยิงเลย ปีนขึ้นบนมันปีนอยู่บนแท่น
Warning.
ถอยถอยถอยมา
Notice access and security personnel.
Reloading. Zoe.
Overriding default access
ตายตาย ประตูเปิด
procedures. Access granted.
โอ้โอ
วิ่งตามอยู่
Get อี เอ็ม พี for Red Queen
อืม เก็บ อี เอ็ม พี แล้ว
โอ้โห นี่เล่น เล่น อาร์ อี นะครับ ไม่ใช่ Left four Dead
เล่น สนุกดีว่ะ <laughs> เหมือนเล่น Resident Evil อยู่เลย โอเค เหมือนเดิม ไปยืนอยู่ให้สุดนู่น รีบออกไป
โอ้เนี่ย มันบังคับเอ้ย
ออกไม่ได้
ขอ
เอาฟาซิสตาย
I didn't sign up for this shit.
ฟาซิสมาไม่ทันตายแล้ว ช่างมัน อยู่ให้ติดท้ายไว้เออ
นั่งก่อนครับ เพื่อความได้เปรียบ
Guys, hurry!
อ๋อ มัน Survive the Laser Trap
Let's go.
หาทางเอาตัวรอด
All right.
แสดงว่าตอนแรกมานั่งกันเนี่ยเส้นบน
Be careful.
อ๋อ มันมีไฟบอกเนี่ยว่าเส้นไหน หรือเปล่าวะ
ใช่
I'm down!
It's not gonna get any better, you know.
This is going to hell in a handbasket real fast.
เนี่ยคือมันต้องเป็นสีฟ้าไง
Weapons over here!
เนี่ยเราไม่ได้อยู่บนเส้นสีขาวไง
ไม่ต้องยืน
คือบอทยังไงก็ตายอะถ้า บอทมันไม่เดิน
First aid kit's over here!
โอ้โห โอ้โห ดูเห็นเลเซอร์ไหมครับ
พิธี เออ เห็นแล้ว เราแทบไปเก็บกล่องพยาบาลได้เลย
อ้าว
ตู้เปิดแล้ว
เก็บ
Lewis didn't make it.
แต่เรามีอยู่แล้วเนี่ย
Oh, Christ.
ฮิวแล้วเก็บไหม
พิธีเท่าไหร่
ไหนๆก็ไหน
Watch my back.
แปดสิบสองอะ ฮิวเถอะ
เออ คูณแปดห้าเก็บเก็บไป
โทษทีนะเพื่อน เดี๋ยวเก็บของไกล
I am
อ้าว
อ้าวงั้น
gonna miss that man and his gun.
มันไม่มีว่ะ งั้นเก็บไปเถอะ
งั้นก็เก็บอันนี้แหละ ไม่เป็นไร เก็บอันใกล้มา มันมีอะไรตกบ้างอะ
ปืนกับเลเซอร์ ปืนกับ
โอเค
ฮิว
Oh, Lewis. Oh, God, I can't believe it.
พอเข้ามาทั้งคู่มัน อ๋อ อ๋อ โอเค
กดยัง
กดแล้ว ชาร์จทู กดตรงไหนก็ได้นี่หว่า อ๋อ
ทำไม อ่ะ ครบแล้ว สามฝัก
Come on มีอะไรต่อ
เยเด้เลดควีน อุ้ยมืด
เยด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 ครับ มืดเลยครับ
ตัดไป โดดเหยียบแม่ง เอ้ย เห็นเราไหมนาย
เห็นครับ Open the hatch อ๋อ นี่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 
กดเดี๋ยว
เอากดอยู่อะโทษโทษ
เปิดละ
เล็งพร้อมผมนี่พร้อมยิงแล้ว
รีบลงเลยไหม
ลงแล้ว
ไอเชี่ยแทง
พูดเป็นเล่น
แทงข้างบนข้างล่างวะ
ลงก่อน ลงมารีบลงมา โดดเลย เวฟ
เฮ้ยห้อง safe แล้ว
เอ้า
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย ชิบหาย สวัสดี
โอ้
ง่ายไปไหม
ไอเหี้ยห้อง safe อยู่แค่นี้ก็ไม่บอก
ห้อง
แม่งมีเสียงแท้งให้กูตกใจซะงั้น
ห้อง save อยู่ใต้ Red Queen นะครับ แหม่โอเคเจอกันฉากหน้าแล้วกัน
ตกใจเลยนะครัช โอ้ยเกือบตาย
สวัสดี
สวัสดีครับ